พลังงานที่ส่งมอบมายังคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะ ไพ่พระ คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะคะ คุณมีคนที่โปรเทคคุณอยู่ เป็น พลังงานบุญ พลังงานของความสุข หรือเป็นผู้สร้างที่คอยคอนเน็ก คอยส่งสาร คอยเอื้อเฟื้อ คอยอุปถัมภ์ คอยดูคุณอยู่ แล้วในธรรมชาติตัวคุณเองอ่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ มีคำตอบ ที่สำคัญที่สุดในชีวิต มีคำตอบในใจ ทุกอย่างที่คุณจะอยากได้รับคำตอบ คุณจะได้รับคำตอบ และมันจะเป็นคำตอบหรือทางออกที่ทำให้คุณอ่ะ เจอแสงสว่าง เจอความสุข และความสงบใจ แป้งหมอเปิดมาได้ไพ่พระใบแรกเลย แล้ววันนี้เหมือนกับ พลังงานมันเอื้อ เอื้อที่ทำให้คุณอยู่ในพลังงานที่ดี พลังงานที่มีความสุขนะคะ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรน้ำตาจะไหล แบบ อืม ไพ่พระขึ้นมาเป็นอย่างแรก พลังงานอยากจะ โอ้ คุณพระ The World ค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ สำหรับใครก็แล้วแต่ที่เคยถามว่าชีวิตเรามันจะมีเวลาชิลบ้างไหมในชีวิตเนี้ย ชีวิตเรามันจะ slow life ได้ไหม ชีวิตเรามันจะมีกินมีใช้ มันจะเป็นไปได้ไหมที่เงินทองมันจะตามเรา เป็นไปได้สิ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของตัวเองค่ะ หลังจากนี้ไปใจของคุณอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความขาดแคลนใดๆเลย เพราะใจคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่ง ความพรั่งพร้อม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล พลังงานดีๆรายล้อมตัวคุณ พลังงานในตัวคุณจะก่อกำเนิดความเป็นไปได้ มันไม่ใช่ความเป็นไปได้คือสิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นความ สบายใจ ชิลผ่อนคลาย เรื่องของชีวิตที่ใช้ไปแต่ละวัน มันมีความมั่นคง มันมีความสงบใจ มันมีคุณค่า มีเรื่องของการเงินการทองที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตาม step โอกาสงาน โอกาสเงิน โอกาสชีวิต หรือแม้แต่ความรักที่ slow life ค่อยเป็นค่อยไปก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วหมอชอบไพ่ใบนี้ที่สุดเลยอะ เอ่ออัศวินถือเหรียญอะมันเป็นพูดถึงความตะหย่อนยอน คุณเข้าใจคำว่าตะหย่อนยอนปะแปลว่าชีวิตหลังจากนี้มันไม่ต้องเร่งรีบแล้วอะค่ะ ชีวิตหลังจากนี้มันคือเสถียรแล้ว มันคือมั่นคงแล้ว และมันไปด้วยความมั่นคง ไปด้วยระยะเวลาที่สม่ำเสมอ ค่อยเป็นค่อยไป ทุกการเดินทาง ทุกการใช้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ทุกๆวัน มันจะกลายเป็นว่าทุกวันมันมีคุณค่า ทุกวันมันมีความหมาย ทุกวินาทีที่คุณใช้ชีวิตที่หายใจที่รู้สึก มันรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใดเลย มันไม่ใช่วัตถุเข้าของเงินทอง แต่มันเป็นความรู้สึก เซนส์สัญชาตญาณหรือแม้แต่การตระหนักรู้ หรือเราเรียกว่า awakening การตระหนักรู้ การหยั่งรู้ของเรามันละเอียดลึกซึ้ง คุณสามารถที่จะมีคำตอบในตัวเองได้ คุณสามารถที่จะมองในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกในสิ่งที่คู่ควรให้กับตัวเอง คุณไม่ได้มองทุกอย่างอย่างที่ หลาย ๆ พลังงานพยายามประโคมให้คุณ อย่างเช่น เราพยายามประโคมว่าเราจบมาต้องเรียนต้องทำงานต้องดิ้นรน แต่ตอนนี้คุณเข้าสู่สภาวะจิตเดิมแท้ไปแล้วอะค่ะ คือจิตมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องหาแล้วอะค่ะ มันมีอยู่ในนั้นทั้งหมด ศักยภาพ เซนส์สัญชาตญาณ องค์ความรู้ สติปัญญา การดึงดูดคู่ การเติมตัวเองให้เต็ม หลาย ๆ คนในเส้นทาง Twin Flame Soulmate คุณเป็นตัวโอที่สมบูรณ์มากๆ แล้วแบบชิลที่สุดพลังงานมันแบบ เสถียรสบายที่สุดแล้วก็ไม่แล้วก็ปล่อยวางที่สุดด้วย คือมาก็ได้ไม่มาก็ได้ มีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะคุณมีคุณมาคุณสร้าง เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้เป็นพลังงานของผู้สร้าง อยู่ในพลังงานที่แม่หมอจะไม่ใช้คำว่าปาฏิหาริย์แต่อยู่ในพลังงานของความเป็นธรรมชาติที่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในพลังงานดี ต้นกำเนิดในจิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้อยากให้คุณรับไป เปิดไพ่มาวันนี้ยังรู้สึกเลยว่าแบบ มันดีมากๆอ่ะขอดูใต้กองสำรับหน่อยมาลุ้นใต้กองสำรับกันโอ้โหแล้วดูดิใต้กองสำรับเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ บอกเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณกำลังจะปรากฏ คุณจะจับต้องในสิ่งที่คุณคู่ควรได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่คู่ควรเหมือนของขวัญ การเงินการทอง ความสุข ความสมหวัง การมีคุณค่า ความสงบใจทิศทางชีวิตในรูปแบบใหม่ จริงๆมันไม่ใช่รูปแบบใหม่ มันคือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และเป็นอยู่แล้ว แต่คุณยังไม่เคยเจอมัน เพราะว่าเราหลงทางกันอยู่แต่หลังจากนี้คุณจะไม่หลงทางแล้วค่ะ มันจะเป็นทางที่ถูกต้องที่คู่ควรที่เหมาะสมกับคุณจริง ๆ แล้วมันจะเต็มไปด้วยคุณค่าคุณภาพ ความสงบ ความสบายใจ ทุกลมหายใจของคุณ มันคือคุณภาพ ทุกการตัดสินใจทุกความเชื่อของคุณไม่ว่าจะผิดจะถูกอย่างไร มันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วตัวตนที่แท้จริงของคุณกำลังจะปรากฏ มันไม่ใช่ปรากฏแค่เรื่องของพลังงาน แต่คุณจะจับต้องมันได้จริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาไอเดียความคิดเซนส์สัญชาตญาณหรือว่าแม้แต่วิสัยทัศน์วิธีคิดที่คุณจะทำทุกอย่างที่มันจับต้องได้จริง ๆ เห็นภาพจริง ๆ ได้รับจริง ๆ ต่อยอดได้จริง ๆ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้ไปแล้วขอบคุณพลังงานทุกคนสำหรับวันนี้ด้วย